วู้วู้วู้สุดยอดครับ สุดยอด ถือว่าเขานะครับ ถือว่าเขานะครับ สุดยอดเลย สุดยอดเลยนะครับ วู้ใส่ได้ครับ ใส่ได้ ใส่ได้เลย ใส่ได้เลย สุดยอด สุดยอด ถือว่ากับพ่อได้ก้อยนะครับ พ่อได้ก้อยอยู่ครับ สวัสดีครับ พี่น้องครับ มื้อนี้มาดักกุ้งนะครับ หมายเดิมนะครับ มื้อนี้นะครับ หมายเดิม มื้อนี้ได้ที่ดักกุ้งมาประมาณ8หลังนะครับ มื้อนี้นะครับ มื้อนั้นเคยมาใส่แล้วครับ ใส่4หลังนะครับ หมานนะครับ ใส่4หลังหมาน มื้อนี้ได้เงียเฮาก็เป็นเฮ็ดมาเรียบร้อยนะครับ เฮ็ดมาเรียบร้อยเลยนะครับ เป็นข้าวจีนะครับ เป็นข้าวจีผสมหัวอาหารจิ้งหรีดนะครับ แล้วก็น้ำปลาร้านะครับ3อย่างนะครับ สูตรนี้นะครับ สูตรนี้ลองดูนะครับว่าสิหมานบ่นะครับมื้อนี้นะครับ เดี๋ยวต้องมายามอีกทีหนึ่งมื้อเช้านะครับ เดี๋ยวเราไปใส่กันเลยครับ ไป สูตรผมนะครับ สูตรผมก็สิใส่ลงไปเลยนะครับเฮ็ดสำเร็จรูปมาเรียบร้อยเนาะใส่ลงไปข้างในเลยครับ วางไปเลยนะครับ ทุกอันนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ อันนี้ก็ใส่ลงไปครับบัวตรงห่อของผมนี่บัวตรงห่อไอ้ผ้าแพร่ยังนะครับบัวตรงห่อนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ ใส่ลงไปให้ครบ8หลังนะครับ มื้อนี้เราได้มา8หลังนะครับ โอเคพอเราใส่เรียบร้อยนะครับเราก็ไปใส่ได้เลยนะครับ ไปหลังแรกนะครับ หลังแรกก็ใส่ไปเลยครับ อาจจะเลิกแน่แต่ว่าเราก็หาที่ตื้นๆนะครับ ประมาณนี้ก็ได้ครับ จมแน่บ่เป็นหยังครับ กดลงแน่นๆนะครับ กดลงแน่นๆเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ปลาเฮาหลังที่ 2ทางลงอาจจะยากแน่หน่อยครับลำบากแน่หน่อย ใส่ประมาณนี้ครับ กดลงนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ กดลงให้แน่นๆนะครับ ดึงเชือกผูกเชือกแน่หน่อยนะครับอันนี้นะครับ เดี๋ยวมันออกก็ได้ครับ ไป เดี๋ยวไปเบื้องหลังต่อไปนะครับ มาถึงหลังสุดท้ายครับ หลังที่8นะครับหลังสุดท้ายแล้วครับ เดี๋ยวเราก็ ใส่ลงนะครับประมาณนี้เลย นะครับ กดลงนิดนึงครับให้แน่นๆนะครับ เช็คทางเข้านะครับว่ามีหยังปิดทางเข้าบ่นะครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ ใส่ทั้งหมด8หลังนะครับมื้อนี้ครับ8ตุ่มนะครับ มีทางผุนนะครับประมาณ2หลังนะครับ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าเข้ามาลุ้นกันนะครับว่าสิหมานบ่นะครับ เดี๋ยวเจอกันมื้ออื่นเช้าครับผม สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ ได้เวลามายามกุ้งนะครับผมตอนนี้ก็ประมาณ เกือบ7 โมงเช้านะครับพระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับ ประมาณ6:40โดยประมาณนะครับ เดี๋ยวเข้ามายามกุ้งกันนะครับว่าสิหมานบ่นะครับมื้อนี้ครับ รอติดตามนะครับ เดี๋ยวเบื้องหลังแรกเลยครับ น้ำเย็นเจี๊ยบนะครับ หลังแรกนะครับหลังแรก ว่าสิหมานบ่นะครับ วูครับวูวูวู เอา พอได้ครับพอได้พอได้พอได้ หลังแรกพอได้นะครับ เต้นดงเดงดงเดงเลยครับข้างในครับ ใส่ บ่ห่างกันปานใดนะครับใส่ทีๆนะครับ เดี๋ยวรุ่นหลังสองนะครับ ว่าสิหมานบ่นะครับ หลังสองก็พอได้นะครับ เขาเนี่ยอยู่ครับเขาเนี่ยอยู่ เขาเนี่ยอยู่ครับ หลังสามนะครับรุ่นหลังสาม วูวู วู ป๊าดครับ เดี๋ยวเบื้องหลังสามนะครับ หลังสามนะครับ เขาเนี่ยอยู่ครับเขาเนี่ยอยู่ เห็นบ่ครับ กล้อง บ่ค่อยโฟกัสนะครับ วูวูวูสุดยอดครับสุดยอด ถือว่าเขานะครับถือว่าเขานะครับ สุดยอดเลยสุดยอดเลยนะครับ อ้าวครับ ขันเข่าประมาณนี้ทุกๆหลังนะครับ โอเคนะครับโอเคเลยนะครับ8หลังนะครับ เดี๋ยวเบื้องหลังต่อไปครับว่าสิมานบ่นะครับ นี่ ลุ้นนำกันครับลุ้นนำกัน วู ใส่ได้ครับใส่ได้ใส่ได้เลยใส่ได้เลย สุดยอดสุดยอด ถือว่าเขาแน่อยู่ครับเขาแน่อยู่ เดี๋ยวไปลุ้นหลังต่อไปนะครับ เดี๋ยวลุ้นหลังนี่นะครับบรรยากาศอยู่หนองน้ำนะครับยามเช้านะครับ ว่าสิหมานบ่นะครับ เบื้องหลังนี่ครับหมานบ่ วู้ครับเขาอยู่ครับเขาอยู่ ปาด ทึ่งปลาทึ่งกุ้งครับผม ทึ่งปลาทึ่งกุ้งครับ เขาน้ำกันครับเอเล่ครับ ปาด เขาทึ่งปลาทึ่งกุ้ง เดี๋ยวเราไปลุ้น หลังต่อไปเลยนะครับ ว่าสิหมานบ่นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นหลังที่7กันครับว่าสิหมานบ่นะครับหลังที่7นะครับ ลุ้นกันนะครับหมานบ่นะครับ ปื้อครับมีตัวใหญ่ครับ มีตัวใหญ่เลยครับตัวนี้ครับ กุ้งมีตัวใหญ่ครับ มีตัวงามครับมีตัวงาม พอได้อยู่ครับพอได้อยู่นะครับ มีแต่ตัวงามครับมีตัวใหญ่นะครับ เดี๋ยวไปลุ้นหลังต่อไปนะครับผม เดี๋ยวลุ้นหลังสุดท้ายนะครับหลังที่8นะครับว่าสิหมานบ่นะครับ ลุ้นน้ำกันครับหลังสุดท้ายแล้วครับหลังที่8นะครับ เขย่าดินออกก่อนครับ หลังที่8นะครับ ปาดครับ หลังที่8กับเขานะครับ ได้อยู่ครับได้อยู่นะครับพอได้อยู่ครับ ปาด กุ้งนะครับเต้นดงเดงดงเดงเลยนะครับ พอได้นะครับพอได้นะครับ ไปเฮ้าเดี๋ยวไปสรุปน้ำกันนะครับ ไปเดี๋ยวเจอกันครับ เดี๋ยวเรามาสรุปผลประกอบการนะครับ ว่าสิหมานบ่นะครับ8หลังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าสิหมานบ่นะครับ เดี๋ยวเรามาเทเบิ่งทีละอันนะครับ อันแรกนะครับหมานบ่ บังแรกนะครับบังแรก บ่ค่อยเข่านะครับได้ซ้ำนี่นะครับ บังสองนะครับบังสอง ปาดบังสองนะครับ สองอันผ่านไปนะครับสองอันผ่านไปได้ประมาณนี้นะครับกุ้งนะครับ เดี๋ยวเบิ่งอันที่สามนะครับอันที่สามว่าจะได้หลายบ่นะครับ นี่ผ่านไปสามอันนะครับ ผ่านไปสามอัน ได้กุ้งประมาณนี้นะครับ สามอันแล้วนะครับ อันที่สี่ครับอันที่สี่ เครื่องทางแล้วครับเครื่องทางแล้วอันที่สี่ผ่านไปนะครับ อันที่สี่ผ่านไปนะครับได้ประมาณนี้นะครับ ชมอันที่ห้านะครับ อันที่ห้าผ่านไปนะครับ อันที่ห้าผ่านไปได้ประมาณนี้นะครับ มาอันที่หกเลยนะครับ ได้ทั้งปลาซิวได้ทั้งกุ้งนะครับ อันที่หกผ่านไปนะครับ อันที่เจ็ดนะครับ มาชมอันสุดท้ายนะครับ สรุปคือใส่กุ้ง8หลังนะครับ ใส่กุ้ง8หลัง ได้ประมาณนี้นะครับมื้อนี้นะครับ ถือว่ากับพ่อได้ก้อยนะครับ พ่อได้ก้อยอยู่ครับ ได้ถึงปลาซิวได้ถึงกุ้งนะครับ พอได้ก้อยอยู่นะครับ บ่ผิดหวังนะครับบ่ผิดหวังนะครับถือว่าบ่ผิดหวังนะครับ โอเคครับโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ